อย่างหนูอะพี่ไม่บอกรักหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนูอะไม่ได้น่ารักด้วย ไม่สวย ไม่น่ารัก แต่น่าคบ
เลื่อนหนูไปละหนูไปละ
เอา
ฮัลโหลครับ
ว้า โอ้โหเรียกพี่เบลมานี่เลย มายืนข้างกูที
สำหรับเสียงประมือ
เข้าใจ มายืนข้างที
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมมากครับพร้อมมาก
ต่อเนื่องสักเพลงนะคะเพลงเศร้าต่อเนื่องสักเพลงนะคะ
สาวเดินหนีกูดกอีกสาวเดินหนีนะสาวเดินหนีนะ
พี่มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างหรือเปล่า พี่พาระ
หักแท้และหักสุดท้ายของกู ให้เราดูแลกู ให้สู้ ดูแล กันบ่มีแหงอวยพรยังทั้งนั้น
นะเมื่อกี้บอกขอสบู่หน่อย ไม่เคยอาบน้ำไปเหม็นเน่าโอ้โห